กำลังตั้งขบวนเพื่อเข้าสนามแข่งขันโรงเรียน จตุรพักตรพิมานดรัมเมเยอร์คนสวยของโรงเรียน สวยๆทั้งนั้นเลย คนถือป้ายก็สวย เด็กๆก็น่ารัก มีแต่นักกีฬาเก่งๆทั้งนั้นเลย อนาคตทีมชาติ ป๊าดมีแต่คนงามๆ
ตามันบังหน้านะลูก
ตาเออ
หนึ่งสอง
สวยค่ะ เออลูกผู้ใด
เอาอ่ะเหลือนี่ค่ะ
สีเหลือง สวยๆทั้งนั้นเลย อาแต้ม ยายจำหนูไม่ได้ป๊าด หลานยายคนสวย ซื่อๆ ไม่น่าเชื่อเลย
ว่าอีบอกเก่าไม่เห็นคุณชาจะเป็นคนมี
ให้ยายถ่ายคนสวยหน่อยลูกสีชมพูสวยสวยป้าดลูกเต้าเหล่าใคร
ลูกสอท่อตักค่ะ
ฮะ
ลูกสอท่อตัก
ใครนะลูก
ลูกสอท่อตักค่ะ
บ้านไหนลูก
คุมเหนือ
โอ้เหรอป้าดลูกสอทองามงามสีชมพู ปื๊ดมีแต่คนสวยๆ สวัสดีค่ะ สาวแหล่ยายอยู่ไหนวะ <laughs> สาวแหล่ยายอยู่ไหนวะ อาจื้อ ร่ำจะเอาโทรศัพท์มาโรงเรียนแต่ยายไม่ให้ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวไปคอยลักเอาลูกครูที่โรงเรียน
อยู่แข่งกีฬาก่อนก็รู้
น้องไม่กล้าลงรถอยู่ในรถ
เลย นี่ยังไม่ซักเสื้อมาคืน เดี๋ยวซักมาคืน อยากใส่ชุดกิโมโน เดี๋ยวห้องทงทิ้ง
สีแสดสุดท้าย นักกีฬาทีมชาติอยู่สีแสด คนถือป้ายก็สวย อุ้ยน่ารัก สู้ๆครับ
ร้อนจะตายอยู่แล้ว
อู้ร้อนเหรอลูกมันหนาวอยู่นะ อดทนนะครับ นักกีฬาคนเก่ง
ไม่บอล
<laughs> เดี๋ยวครูก็พาเดินแล้วอดทนนะครับ เก่งจังเลย